สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่เฮี้ยน Channel กับการจัดอันดับ 20 สถานที่สุดเฮี้ยนประจำปี 2568 ซึ่งสถานที่ทั้งหมดที่เราจัดอันดับนั้นยังคงความน่ากลัว ความหลอน ความเฮี้ยนจนถึงปัจจุบันนี้ ซึ่งเป็นสถานที่ที่ทีมงานของเฮี้ยน Channel ได้ลุยพื้นที่ไปด้วยตัวเอง 20 อันดับนั้นจะเป็นที่ไหนบ้างไปรับชมกันครับ สโมสรร้างแห่งนี้นะครับเป็นสถานที่ที่ค่อนข้างใหญ่ แล้วก็มีความน่ากลัว สถาปัตยกรรมก็เป็นในเชิงของยุโรปนะครับ ซึ่งมีเสียงร่ำลือนะครับของคนในพื้นที่เกี่ยวกับเรื่องของวิญญาณเรื่องของผีนะครับในสถานที่แห่งนั้น รวมถึงการที่มีวัยรุ่นนะครับในพื้นที่เนี่ยมาลองของกันตลอดเวลา ทางทีมงานเฮี้ยน Channel ก็ได้มีโอกาสไปเดินสายที่สโมสรร้างแห่งนี้ ด้วยภารกิจที่ให้แขกรับเชิญของเรานั้นปิดตาเดินนะครับ แล้วก็หาทางออกมาด้วยตัวเอง ไฮไลท์ของบ้านหลังนี้ที่มีความน่ากลัวก็คือชั้น2นะครับ ที่เป็นห้องโถง เป็นห้องที่สำหรับไว้เล่นดนตรี ซึ่งเมื่อเราอยู่ชั้นหนึ่งทีมงานของเรานะครับ น้องเก่งนะครับ ก็ได้เห็นมีคนยืนอยู่ด้านบนชั้น2เป็นเงาดำๆนะครับ สถานที่แห่งนี้จึงจัดได้ว่าเป็นสถานที่ที่น่ากลัวติดอันดับ 1 ใน 20 ของเฮี้ยน Channel ครับ อันนี้คือทางเข้าบ้านเหรอ
ทางนี้
ทางนี่ทางเข้าบ้านตรงนี้
ทางนี้ก็เข้าได้เนี่ย
เนี่ยเหรอ
ใช่
ใช่เหรอ อ่ะพี่โยนั้นเดี๋ยวเราทำภารกิจเลยเอาผ้าผูกตาน้องชูครีมเลย
ใช่
อือหือ
อันนี้กี่นิ้ว
แน่นไปไหม
อันนี้กี่นิ้ว
แน่นปะ
ไม่รู้ค่ะ
รู้สึกว่าเหมือนโรงแรมเลยว่ะ
โอเค
หรือสโมสร เหมือนในหนังผีฝรั่งเลยว่ะ
ใช่เลย
โคตรเหมือนหนังผีฝรั่งเลยว่ะ
มือหนูโคตรเย็นเลย
ค่อยๆใจเย็นใจเย็น หัวอ๋อเขาต้องทำทางมาจากทางเนี้ยเนาะ
ใช่
ใช่ไหมหนังผีฝรั่งเนาะที่เราเคยดูอ่ะ
อืม
ใช่ไหมพี่เก่งใจเย็นนะเพราะว่ามันทั้งโค้งทั้งมีหลุม
โอ้ยเชี่ยโคตรมืดโอ้ยโอ้ย อุ้ย อ๋อ โอ้ อันนี้น่าจะเป็นทางลงไปชั้นใต้ดิน เชื่อแล้วค่ะว่าหลงได้จริงๆ
อันดับที่ 19 บ้านรถเบนซ์บ้านรถเบนซ์นี่เป็นบ้านที่มีผู้เสียชีวิตนะครับในบ้าน แล้วก็ไม่มีการเคลื่อนย้ายเฟอร์นิเจอร์หรือว่ารถนะครับของเขาออกมาเลย ก็เป็นบ้านที่รกร้างมานานหลายสิบปีนะครับมีประวัติความน่ากลัวของการที่วัยรุ่นไปลองของ แล้วพบเจอกับวิญญาณเจ้าของบ้าน ที่บ้านแห่งนี้ที่เรียกว่าบ้านรถเบนซ์เพราะว่ามีรถนะครับเป็นรถต่างประเทศนะครับเป็นรถมองไม่ออกว่าเป็นรถยุโรปหรือว่าเป็นรถอะไรแต่ว่าเด็กๆวัยรุ่นเรียกว่ารถเบนซ์นะครับจนถึงปัจจุบันนี้ส่วนความน่ากลัวนะฮะสถานที่แห่งนี้เราได้ไปลองของโดยมีน้องเก่งเช่นเคยนะฮะไปนั่งลองของซึ่งก็ได้เห็น เงาดำๆบนชั้น2นะครับรวมถึงคนเดินรอบๆบ้าน รวมถึงเอาของไปเซ่นไหว้ให้กับ ผีเจ้าของบ้านนะครับแล้วน้องเก่งก็ลองกินอาหารไปพร้อมกับเขาซึ่งปรากฏว่าน้องเก่งบอกว่าของที่ไหว้นั้นมีรสชาติที่จืดกว่าปกติความน่ากลัวอยู่ในระดับ10กะโหลกเช่นเดียวกัน นะครับวันนี้เราอยู่กันที่บ้านรถเบนซ์
ครับผม
นะครับซึ่งเป็นบ้านที่มีประวัติยาวนาน
อืม
นะครับถือว่าเป็นหนึ่งในตำนานที่ถูกลืมต้องค่อยๆเดินนะครับมาเพราะว่า เราก็ไม่รู้ว่ามันมีสัตว์อะไรบ้างนะครับที่นี่ ต้องค่อยๆใจเย็นๆนะฮะ แล้วก็มีซากรถอยู่เนี่ยนะครับ เราจะทำภารกิจตรงไหนดี
เมื่อกี้เหมือน
แต่
มีเสียง คนเดิน ไม่ได้มีใครเดินเข้ามาใช่ไหมครับ
ไม่มีครับแล้วตอนนี้ทั้งหมู่บ้านเงียบสนิทแล้วก็มีพวกพี่นั่ง กันอยู่หน้ามอนิเตอร์เท่านั้นครับ อย่าลืมจุดธูปปักด้วย
นายรังสี
ตอนนี้น้องเก่งก็ เป็นทันตแพทย์
เชิญรับประทานครับ
กำลังจัดฟัน
เดี๋ยวผมจะ
เราไม่ได้ลบหลู่นะ
ป้อน
ถ้ามันเจออะไรเราก็มาแบบเผื่อจะเป็นตัวแทนของเขาอ่ะ
ยังไม่ไปไหนฮะอยู่ตรงนี้
ถ้าเขาอยู่เขาจะได้รับ
เดี๋ยวผมจะป้อนอาหารให้พี่นะครับ
อาหารรับน้ำเพราะว่า
อืม
เดี๋ยวผมจะป้อนให้นะครับผม
พี่มองแล้วว่า คือเขาไม่ได้เอาป้อนด้วยเฮ้ย นั่น ป้อนเขาบล็อกเลยครับ ความรู้สึกหลักๆที่เมื่อกี้ที่เรานั่งคุยกันจากมอนิเตอร์มาเนี่ยเก่งจะบอกว่าชั้น2อะตลอดเลย
ใช่ครับ
มีเหมือนคนมองลงมาแต่ไอ้รอบบ้านก็ดันมีคนเดินรอบอีก
ใช่
รีสอร์ทร้างกาญจนบุรี ที่นี่นะครับเป็นสถานที่ที่รกร้างมา ไม่นานนะครับไม่กี่ปีนี้เองเจ้าของที่อนุญาตให้เราไปถ่ายทำเป็นกรณีพิเศษ เนื่องจากกาญจนบุรีนั้นเป็นสถานที่ที่มีประวัติศาสตร์อันยาวนานเกี่ยวกับสงครามโลกนะครับมีทหารญี่ปุ่นมีทหารฝรั่งและรวมถึงคนไทยที่ก่อสร้างทางรถไฟซึ่งปัจจุบันนี้ก็เรียกว่าทางรถไฟสายมรณะพื้นที่รีสอร์ทแห่งนี้อยู่ใกล้กับทางรถไฟสายมรณะนะครับอยู่ใกล้ๆสะพานเพราะฉะนั้นความน่ากลัวประวัติศาสตร์ ทหารญี่ปุ่นมากันเต็มพลังเลยทีเดียว ความน่ากลัวก็คือแขกรับเชิญของเรานั่งทำภารกิจที่หน้ากระจกนะครับเป็นการส่องกระจก และได้พบกับสิ่งแปลกๆเช่นขาของคนที่เดินอยู่ใต้ ตู้ข้างๆตัวของเธอ แล้วเธอก็ยังบอกว่าเห็นเป็นเงาของทหารญี่ปุ่นตรงหน้าต่างความน่ากลัวที่นี่ ให้เต็ม10กะโหลกเช่นเดียวกันครับ รีสอร์ทร้างนะครับซึ่งร้างมานานมากแล้วนะครับก็จะมีเรื่องของเจ้าของที่เป็นผู้สูงอายุนะครับเขาจะหวงรีสอร์ทเขามากนะครับก็จะมีคนเห็นอยู่บ่อยๆเขาเสียที่นั่นเลย
อืม เขาเสียที่นั่น อ่า
นะครับ เนี่ยเขาบอกว่า มีคนเห็นลูกไฟ บินผ่านตรงเนี้ย
อ๋อ
นี่ไม่อยากจะแบบ สืบเลยว่าก้มไปในน้ำแล้วจะมีอะไรอ่ะ มีเตียงอุ้ยนี่ไงเจอแล้วที่พี่บอกว่าเป็นห้องของเจ้าของอ่ะ ดูเตียงนี่
อืม
หลบกล้องหน่อยหลบกล้องหน่อยดูเตียง ดูเตียงแล้วรู้เลย ใช่ไหมพี่ตั๊ด
ใช่
อืม
เนี่ย เตียงของที่บอกว่าเป็นเจ้าของที่อายุมากที่เสียชีวิตที่เนี่ย
อืม
นั้นตรงเนี้ยน่าจะเป็นห้องที่เขาเสียชีวิตนะครับ
ใช่
เขาว่ากันว่าเวลาหวีผมตอนกลางคืน แล้วก็มองในกระจก
เออ
หวีไปเรื่อยๆแล้วก็มอง
เออ
อาจจะมีใครมาอยู่ด้านหลังเรา
โอ้ย
อุ้ย
ทุกคนเขาไปกันจริงอะ อุ้ยคือเราจะไม่มองเราจะไม่มองโอเคเราจะไม่มอง
อืม
เฮ้ยเฮ้ย
ผีห่วงบ้านบ้านร้างที่หัวหิน บ้านหลังนี้นะครับคุณผู้ชมเป็นบ้านที่มีชาวต่างชาติ ซื้ออยู่นะครับเป็นบ้านที่สวยแล้วก็เป็นบ้านที่ค่อนข้างจะทันสมัยมากเป็นบ้านที่ ต้องเป็นเศรษฐีต้องเป็นคนรวยเท่านั้นถึงจะมีบ้านหลังนี้ได้ตามประวัติของบ้านหลังนี้นะครับชาวบ้านในซอยนะครับก็บอกว่ามี ชาวต่างชาติท่านหนึ่งเนี่ยนะครับได้ซื้ออยู่อาศัยนะครับแล้วก็ เกิดเสียชีวิตในบ้าน แล้วก็มีคนพยายามจะเข้าไปขโมยของมีคนจรพยายามจะเข้าไปนอนนะครับแต่ก็อยู่กันไม่ได้ ทั้งหมด เรามีทีมงานของเราวันนั้นสองท่านก็คือน้องเก่งไปลองของนะครับน้องเก่งเนี่ยก็จะเจอก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กนะครับแต่คนที่โดน เต็มๆที่สุดก็คืออาจารย์โยนะครับอาจารย์โยเนี่ยตอนไปลองของเนี่ย มีเสียงก้อนหินลอยขึ้นมาจาก หลังคาแล้วก็ตกลงมาลอยขึ้นมาแล้วตกลงมาคือเหมือนเขาหวงของหวงบ้านเขามากเพราะอาจารย์โยเนี่ยไปนั่งอยู่ในห้องน้ำของเขานะครับซึ่งที่ตรงนี้บอกได้เลยว่ามีความน่ากลัวสุดๆเอาเป็นว่าคนจรจัดยังอยู่ไม่ได้แล้วอาจารย์โยจะอยู่ยังไง ที่นี่ก็ให้10กะโหลกเช่นเดียวกันครับ
ที่ผมถามชาวบ้านมาเขาบอกว่าเนี่ยตรงเนี้ย มันเคยมีเจ้าของบ้าน อาศัยอยู่แล้วก็เสียชีวิตไปเมื่อประมาณ10 กว่าปีที่แล้ว
10 ปีแล้วนะประมาณ10
โอ้
ใช่
ปี
คนเข้ามาแบบว่ามาเดินแล้วก็พวกจรจัดมานอนอะไรอย่างเงี้ยก็โดนหลอกโดนอะไรอยู่ไม่ได้ต้องออกมากันหมดเลยใช่
อยู่ไม่ได้ โอ้ต้องมองเก่งเลยอยู่ไม่ได้เลยนะ โอ้โหแล้วนี่มันเป็นไอ้แบบกองไม้แบบเต็มไปหมดเลยอะ
อืม
เอาไงเนี่ย ใหญ่แล้วก็สวยมากนะถ้า
เดี๋ยวนู่นมีอีกหลังนึง
โอ้โหนั่นก็มีอีกหลังนึง
แต่พี่รู้สึกตรงนี้ที่สุดเลยใช่ไหม
รู้สึกเหมือนแบบ มันเป็นทางผ่านของวิญญาณหรืออะไรบางอย่าง
เป็นไงพี่เก่ง
รู้สึกได้ไหม ให้ดูข้างหน้ามันไปดูข้างหลังกูหลอนอีกแล้ว
มัน ไม่เพราะว่ามันตรงยาวขึ้นมาหรือเปล่า
เนี่ยตรงเลยเนี่ย
มีคนยืนอยู่ข้างล่างนะครับตอนนี้ ไม่แน่ใจว่าใช่พี่ทีมงานหรือเปล่าเดี๋ยวจะลองวอลไปเป็นคนเมื่อกี้ละคนครับคนเลยแล้วเขาก็วิ่งไปแล้วพี่เมื่อกี้
ผีหรือคนครับดูดีๆ
เสียงอะไรอะ โอ้ ขาสั่นขนลุกไปหมดแล้วเนี่ย เสียงอยู่ข้างบนแล้วก็ได้ยินเสียงจากข้างๆมุมเนี้ย มุมเดียวกับที่น้องเก่งได้ยินอ่ะ ที่เห็นว่ามีคนวิ่งในดงหนามอ่ะ
หนึ่งในตำนานตลอดกาลความน่ากลัวความเฮี้ยนนั่นก็คือโรงพยาบาลร้างบางเลนนะครับ เรากลับไป ที่โรงพยาบาลร้างบางเลนเพราะว่าเราอยากจะกลับไปดูสภาพว่า ปัจจุบันนี้กับเมื่อ 20 ปีที่แล้วนี้นะครับสภาพแตกต่างกันขนาดไหนปรากฏว่าสภาพยังคง ใกล้ เดิมมากๆนะครับสถานที่ยังคงตั้งอยู่ที่เดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงแต่สิ่งที่เปลี่ยนแปลงอาจจะมีเรื่องของตัวฝ้าตัวหลังคาที่ถล่มลงมาบ้าง ที่นี่เป็นตำนานตลอดกาลของความน่ากลัวของประเทศไทย เราได้ไปลองของอีกครั้งหนึ่งนะครับ โดยให้น้องเก่งนะครับ อาจารย์โยนะครับ ไปวันนั้นมีน้องตั๊ดไปนะครับ ไปลุยพิสูจน์กันนะครับ ซึ่ง ตอนที่เราอยู่ด้วยกันทั้งหมดเนี่ย น้องเก่งเห็นแขนคนยื่นออกมาจากหน้าต่างนะครับ ซึ่งตรงนั้นก็อาจารย์โยก็รีบพุ่งเอาไปดูเลยว่าแขนอะไรนะครับ ก็พยายามพิสูจน์กันเต็มที่ รวมถึงเสียงของเด็กนะครับ เสียงของเด็กที่น้องเก่งได้ยิน แล้วพอเริ่มได้ยินเนี่ยก็หลาย ๆ คนก็เริ่มได้ยินตาม ภารกิจวันนั้นสนุกและตื่นเต้นมาก เพราะว่าเราเดินไปส่งน้องเก่งที่ชั้นดาดฟ้า แล้วปล่อยให้น้องเก่งเดินลงกลับมาเองครับ ระหว่างทางที่น้องเก่งเดินลงมานะครับ ก็ได้พบกับ สิ่งแปลกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเสียงร้อง เสียงเด็กร้องนะฮะแล้วก็ คือบรรยากาศมันน่ากลัวมาก ที่ตรงนี้ผมบอกเลยว่ายังไงก็คงความน่ากลัวและความเฮี้ยนกับ10กะโหลกเช่นเคยครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่สถานที่ร้างในตำนานที่ติดอันดับ1ใน 10 ความน่ากลัวที่สุดของประเทศไทย
อืม
วันนี้เราอยู่กันที่โรงพยาบาลร้างบางเลน
ครับ ตรงนี้คือปล่องลิฟต์
อ่าฮะ
ที่เวลาคนตกใจแล้วชอบวิ่งลงไปแล้วตกอ่ะ
ก็คือมีคนเสียชีวิต
ใช่
ในนี้
ชั้นสองเนี่ยที่เขาว่าเคยเห็นมีผู้หญิงคุมท้องมีอะไรก็อยู่แถวๆเนี้ยครับ
เขาจะเห็นจากข้างล่างลงมาด้วยก็คือประมาณจุดนี้แหละที่เขายืนเนี่ย จะให้น้องเก่งดูซิว่า วิญญาณสัมภเวสีวิญญาณเด็ก
อืม
ที่โดนทำแท้งวิญญาณแม่ที่มา
เมื่อสมัยนู้นนะ เสียชีวิต
ทำแท้งที่เสียชีวิต วิญญาณคนที่ตกช่องลิฟต์เสียชีวิต
อือฮึ
ยังมีใครอยู่บ้างไหม
ครับ
ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มภารกิจพี่ๆยังอยู่นะที่ตรงนี้ ช่วยปรากฏให้ผมเห็นให้ผมได้รับรู้ด้วยนะครับ ให้ผมได้สัมผัส ไม่ทราบว่ากล้องจะได้ยินไหมนะครับ พอหันหลังให้กับ ปล่องลิฟต์แล้วเนี่ย เวลาหันหลังให้มันจะรู้สึกวิววิว
เหมือนมีอะไรดึงดูดเราลงไปป่ะ
วาบที่หลังอะไรเงี้ยครับ ต้นไม้แบบ
อืม
เขย่าอะไรเงี้ยครับแล้วส่องไปดูก็ ไม่เจออะไรแล้ว
เขย่าไหมหันไปต้นไม้ก็นิ่งหรือว่าเขย่าอยู่
หันไปไม่มีต้นไม้
อ้าวหันไปไม่มีต้นไม้ และนี่คือการ จัดอันดับ 20 สถานที่น่ากลัวที่สุดที่เฮียน Channel ได้ไปลองของและได้ไปสัมผัสกันมานะครับ วันนี้คืออันดับที่ 20 ถึง 16 อย่าลืมนะครับ ห้ามพลาดติดตามอันดับต่อๆไปได้ในตอนต่อไป ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามและรับชมช่องเฮียน Channel ของพวกเรานะครับยังไงสนับสนุนพวกเราได้ด้วยการ donate หรือการให้ของขวัญได้ในทุกๆแพลตฟอร์มนะครับรวมถึงการสนับสนุนพวกเราด้วยการอุดหนุนนะครับเช่าบูชาวัตถุมงคลได้ตามช่องทางดังนี้เลยครับ ศูนย์ฟื้นฟูหลอดเลือดสมองแสนปิติ นวลจันทร์บึงกุ่ม กรุงเทพมหานคร แฟนคลับเฮี้ยน Channel รับส่วนลด 5%